สวัสดีเรานักผจญภัย ขอต้อนรับเข้าสู่ DayZ และนี่เป็น episode ที่เท่าไหร่แล้ววะกูจำไม่ได้ และในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเดินเล่นอยู่โซนซ้าย map กันดูบ้าง ที่ผมมักชอบพูดว่าโซนซ้ายนี่แม่งเดือดว่ะชุดเต็มแม่งมากันเยอะว่ะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง Let's go ระหว่างที่ผมเดินเล่นผมก็ได้ยินเสียงปืนที่คาบาดิโน่นะฮะ เลยว่าจะมาล่ากันสักหน่อย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยนี่
ขวาไอ้สตาร์ลี่พันหม่องปะ
ทางไปสตาร์ลี่ทางไปสตาร์ลี่ใกล้ใกล้มาก
ใกล้มาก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 
ยิงอยู่แถวป่าลงนาป่าลง
เมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แถวผมแถวผม
กำลังอยู่บนเขา
คุณจำไม่ได้เปล่าคุณเจไอ้ลงนาที่ทางวิ่งมาจากสตาร์ลี่อ่ะ แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
ไม่ใครเลยวะ
ผมรอคุณอยู่นะ
ผมไปแล้วผมไปแล้วมาเลยมาเลยมาเลยผมมาจะถึงแล้ว ป่านู่นเลยเหรอวะ
ฝั่ง airfield อ่ะพันหม่อง
เออไม่ถึงแอร์นะอันนี้แต่เป็นป่าระนาบเดียว
ยิงอยู่ดิเฮ้ย นั่งดิพันหม่อง
นั่งอ่ะนั่ง
โอเคผมอยู่ข้างหลัง
โอเค
ไอ้เหี้ยกิลี่เล่นกันสองคนหลั่นกันสองคนนะ
เออ แม่งยิงวัวเพราะว่าทำไมมีเสียงวัวกูวิ่งมาเนี่ย เสียงทางเดียวกันด้วยนะ ผมดับไปหนึ่งผมเก็บไปหนึ่งผมเก็บไปหนึ่งอามขาวอามขาวอามขาว
กลับมาได้ปะวิ่งกลับมาได้ปะ
วิ่งกลับไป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 อยู่ ไม่น่าตายมั้ง
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรง วิ่งเข้ามาทางตกปลาทางตกปลา
บ่อน้ำใช่ไหม
ใช่ทางบ่อน้ำทางบ่อน้ำผมอยู่หลังพุ่ม อามขาวสองข้างเลยนะไม่น่ามีตัวเดียว
ให้ผม snipe ผมอยู่ไกลนี่ไง
ได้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 ผมจะวิ่งทางขวาคุณจะเห็นผมอยู่
เออเห็นละเห็นละละ
ผมยิงเต็มตัวมันต้องตายเดี๋ยววะมันไม่น่าจะสลบมั้ง
มันตายไหมน่ะ
ผมไม่ชัวร์นะเพราะว่ามันเอียงล้มไปแล้ว
วิ่งหน้าบ้าน
มันตายทางซ้ายพันหม่องวะน่ะ
มันตายใช่ใช่ใช่ฝั่งด้านหน้าผมเลย
หลังเรื่อยๆเสร็จผมก็กลับมาเดินลุยต่อเพราะที่คิดไว้มันไม่น่ามีตัวเดียว แต่การเดินเคลียร์ป่านี่เป็นปัญหาหนักๆของคนที่สายตาไม่ดีอย่างพวกเราจริงๆอะนะแกไปอยู่ไหนวะไอ้หนู
มันแคมป์ศพเปล่าหรอ
ถ้าครบศพต้องอยู่ป่าฝั่งเหนือนะก็ ผมเดินมาทางซ้ายเนินแล้วนะ
เออเห็นแล้ว
มันเบา
เอ๋
เฮ้ยทางซ้ายพันหม่อง
ฮะอะไรอะไร
เสียงปืนเสียงปืน
อ๋อ VMC แถวนั้นแหละแถวนั้น
น่าจะไป
คุณเจอศพยังเนี่ยผมเจอตีนใครไม่รู้นะใช่คุณหรือเปล่าวะ
ผมเดินอยู่ผมเดินอยู่ผมเดินอยู่นะตีนใครไหน
เจอศพยังเนี่ย
ยัง
ไปทางซ้ายดิทางนู้นอะทางซ้าย
แล้วขวาหมายถึงคืออะไร
น่าจะคุณแหละ
เฮ้ยรถมารถมา
ยิงยิงยิง
โอเคผมยิงมันตายผมยิงมันตาย
ตอนนี้เพื่อนเราที่อยู่ใกล้ๆนะฮะเจอคนที่ขับรถผ่านและกำลังซัดกันเลยคุณเจที่ซุ่มอยู่ก็อยากจะไปยิงกับเขาแล้วทีนี้
มันไป
เพื่อนยิงเพื่อนยิง
ไป VMC
พันหม่องรีบรู้ศพแล้วรีบมาเลย
เอางั้นเลยเหรอ
ค้างค้างเชี่ยเอ้ย
เดียวมาทางเดินแต่ว่า
ค้างไอ้เหี้ย
ไม่ทันเหรอพี่
ผมนอนค้างอยู่ศพมัน
ตรงไปตรงไป
โอ้ย
ตรงไปตรงไปตรงไป มันไปทางขวา
เฮ้ยผมตายนั่นไงว่าแล้ว สรุปเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับผมเข้าป่าไปไม่ได้จะไป search ศพหรือหาอะไรเพราะผมจำได้อยู่แล้วแต่ผมจะไปหาแก๊งมันที่เหลืออยู่เพราะถ้าเป็นผมยังก็ต้องดักศพรอคนมาเก็บแต่ด้วยความที่เพื่อนเรากำลังซัดคนที่ขับรถผ่านมาคุณเจที่ยังไม่ได้ยิงอะไรก็อยากจะไปยิงกับเขาด้วยเขาก็เลยเร่งผมมาผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะก็ต้องโอเคยอมลดการ์ดแล้วก็เดินไปเก็บก็ได้วะสุดท้ายก็แตกถ้าใครที่เจอเหตุการณ์แบบผมโดนเพื่อนเร่งนะฮะบอกไปเสียงแข็งเช็คคนก่อนจะ loot บอกไปจบนะฮะไม่ต้องทำเหมือนผมขี้เกรงใจไอสัตว์ก็ตายหาไป
เต็มแล้วนะพี่วิ่งเข้าไปงั้นนะ
เอาละฮะเลิกเศร้าเริ่มเกมใหม่ทุกอย่างเริ่มใหม่หมดเอาเรื่องราวที่ผ่านมาไว้เป็นบทเรียนคนในทีมเราส่วนใหญ่เพิ่งมาเล่นด้วยกันอาจจะต้องใช้เวลาในการเข้าคู่กันไปอีกสักพักนึง
ในวิ่งอ้อมไปทางขวาก็ได้นะพี่
market จิ๋วเหรอข้าง
market
พี่โต้ใส่ชุดอะไรนะเมื่อกี้
ไม่ใช่พี่ market ปกติเลย market ที่ไม่ใช่ร้านค้า
ตอนนี้มีคนมาบุกหมู่บ้านเรานะฮะเราที่เป็นเจ้าของหมู่บ้านก็ต้องป้องกันกันสักหน่อย
ไม่ใช่
เฮ้ยมันอยู่บ้านเขียวเฮ้ยบ้านแดงบ้านแดง
ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
หาปืนอยู่พี่สักครู่
ก่อนที่มันจะวิ่งออกค่าย
คนไปหมดแล้วที่บ้านเราเนี่ย
หัวแตกหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
สวย
ตัวหนึ่งมันนั่งอยู่ในบ้านในบ้านในบ้านฝั่งหน้าต่างเลย
ขวามือเนี่ย
มันอยู่ทางลงอีกฝั่งของพี่โต้เลย
มันน่าจะออก
มันออกมาแล้วพี่โต้ออกมาแล้วออกแล้วมันวิ่งไปหลังบ้านไปหลังบ้าน มันใส่กอตำรวจ
ตายไหมตายไหม
สลบตาย
สวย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 
เยี่ยม
ผมกำลังตามไปผมกำลังตามไปตามแล้วตามแล้ว แล้วเราก็เริ่มเคลียร์ของศัตรูกลับบ้านฮะแล้วก็ตามไปเสริมกับเพื่อนที่เหลืออยู่ที่สตาร์ลี่ณตอนนี้ทีมเรามีประมาณ 7-8 คนได้แอดมินบอกเลยว่าพวกมึงนี่ตี้ใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟแล้วนะไอสัตว์เบาๆหน่อยนะมึง
ถ้าเป็นคนอื่นมันก็คิดว่าเป็นต้นไม้
ต้นไม้ที่มีก้านขาวๆโผล่ออกมาจากด้านหลังแล้วก็ปากพ่นไอออกมาเป็นขาวๆแห่แห่
จากนี่ถึงฮอ300 เมตร
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย
ตาย
โอ้ยโอ้ยหน้ามืดเลยกูโอ้ย
ผีงัดดาบ
จบแล้ว
ไอ้เหี้ยมันยิงเสื้อกูแบดลี่เลย
ฮะ
คนยิงเหรอ
เขาบอกว่ากูโดนยิง
ตอนไหนวะ
ยิงติดเล่นกันเนี้ย
ไปวิ่งกลับไปกลับไป ในระหว่างที่เพื่อนเรารออยู่สตาร์ลี่เนี่ยก็ได้มีการยิงปืนขึ้นฟ้าลอยคนมาผลที่ได้ก็คือคนมาจริงฮะแต่มันมาในรูปแบบของมันรู้ตัวแล้ว
อย่างน้อยๆก็มีอย่างน้อยๆก็รู้แล้วว่ามีคนอยู่แถวนี้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวิ่งไปกูจะไปจ้าเอ๋มันปะเนี่ย
อันนี้มึงยิงใช่ไหม
โคตรน่ากลัวเลยวิ่งไม่รู้จุดอย่างเงี้ยแล้วกูอย่างโล่งเลยไงต้นไม้ก็ไม่มี โอเคซุ่มตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเผื่อมันจะวิ่งผ่านหลังโรงพยาบาล
ฝั่งเขากินคนหรือว่าฝั่งหลัง
หลังละ
เฮ้ยหน้าผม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 
ตายทางโรงพยาบาล
ตาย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 
ไม่อีกตัว
เอ้ายิงกันเองเหรอ
เฮ้ยแต่มันไม่ใช่ดิมันอาร์มฟ้าดิ
มันอาร์มฟ้าผม
เปลี่ยนอาร์มตอนไหน
ไม่ใส่อาร์มนี้อยู่แล้วผมหันมาเห็นคุณเล็งผมก็เรียบร้อยแล้วกูโดนละไอ้เหี้ยกูหันมากูเรียบร้อยแล้ว
ว่ายิงเล่นยิงก็ติดเล่นนะยิงกันเองตายเนี่ยไม่ใช่คนอื่นหรอก
ยิงกันอยู่ตอนเนี้ย
ยิงอยู่สตารี่สตารี่
ยิงกันเองเชื่อผมดิ
ไม่อันนี้ใส่มาจากบ้านไงเลยไม่รู้ไง เห็นเดินมาเห็นเล็งผมอยู่ก็เฮียตกใจไม่มีเวลาละผมเห็นเป็นอาร์มมันนี่ไงอาร์มเหลืองอาร์มแดงอะไรผมก็โอเคน่าจะมันแหละซัดเลย
เล่นไอ้เหี้ยเล่นด้วยกันไม่รู้อาร์มกัน
ไอ้เหี้ยแล้วอยู่คนละหน่วยกันด้วย
บอกแล้วให้ไลค์อ่ะไม่มีใครเชื่อผมไง
หน่วยซิว
หน่วยซิวหน่วยซิวหน่วยซิวไอเรื่องอาร์มเนี่ยผมพลาดเองเพราะว่าตั้งแต่เล่นอยู่บ้านอ่ะผมไม่ได้ใส่อาร์มเห็นพี่โต้ก็ใส่อาร์มดำสองข้างแต่ตีเนี้ยก็ใส่อะไรนะดำแดงดำเหลืองวะพอผมวิ่งมาสมทบอ่ะผมไม่ได้ถามเรื่องอาร์มไงส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะถามกันหรอกเพราะมันคิดไม่ทันนี่ลืมว่าแต่อยากจะยิงแต่ตอนให้ใส่อาร์มเดียวกันอ่ะแต่ถ้าเล็งผมอ่ะผมไม่สนแล้วว่าใส่อาร์มอะไรผมยิงเลยกลัว
ผมว่าต้องวิ่งไปสามแม่งตื่นพอดีเลยไอ้เหี้ย
มันน่าจะขึ้นยอดหลังคาว่ะ
มันจะดิสนะมันจะดิสนะ
มันดิสออกไม่ได้มันดิสออกไม่ได้อย่างน้อย10 นาที
มันวิ่งออกวะเนี่ยไอ้เหี้ยผีมันวิ่งไปทางนู้นว่ะพันหว่อง
ไม่ผียังวิ่งวนบ้านดู ผมต้องยิงผีออกก่อน
พี่หมอไล่ผมด้วยดิ
ยิงแล้วค้าง
ลงมาจากฮอพี่หมอลง
โอ้ยผมค้างตกดีตกดี
หน้าลงโกดังแดงวิ่งมาทางขวาพี่
โอ้ยผมก็ตกผีจะลุมผมละ
นึงวะแป๊บนึงบอก
มันยิงใส่ผมมันยิงใส่ผมมันยิงใส่ผม ผมรู้จุดแล้วมันอยู่กับผมอยู่กับผม
อยู่ในบ้าน
ผมสลบไอ้เหี้ยมันยิงผ่านหน้าต่างมันจะพยายามซ้ำผมอยู่
โอ้ยบ้านเดียวนู่นเหรอ
บ้านเดียวบ้านเดียวบ้านเดียว พลาดตรงไหนไม่พลาดดันมาพลาดตรงค้างนี่แหละฮะสมาธิกูเสียเลยสัตว์กะยิงเสร็จปุ๊บวิ่งเข้าชาร์จฟิบกลายเป็นว่าต้องนั่งค้างแล้วโดนมันยิงซ้ำอีกเวนเอ้ย ขึ้นมาทางบ้านเดี่ยวอ่ะบ้านเดี่ยวทางไป VMC อ่ะ
เดียวทางไป VMC
ท่านมองวัดระยะให้หน่อย
วัดยังไงวะ
นี่ดูไลฟ์ดูไลฟ์
เอาเลยเนี่ย200 เมตรเอา200 เมตรเล็งเผื่อด้วย
300
ยิง
ยิงหัว
โดน
นั่นแหละยังไงก็โดน ในระหว่างที่ผมวิ่งไปก็มีตัวป่วนตัวหนึ่งเนี่ยพูดไม่หยุดเลยไอยิวพูดจนทีมกูจะฆ่าตัวตายแล้วไปเล็งจากที่สูงดีกว่าทางนั้นอ่ะไปเล็งจากที่สูง
เงียบก่อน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 
วิ่งอยู่ในพุ่มนะ
เฮ้ยเห็นแล้วเงียบก่อน
อันนี้ผมอันนี้ผมอย่า
เพื่อน
ผมพี่
เปิดระวังนะมีตัวอ้อมขึ้นป่าแล้วนะพี่วิ่งมาลงมาล่างกัน
เดี๋ยวเอาเวลาที่พูดมาเติมเนี่ยพี่ว่าจะทันแล้วน้องไอ้ยูไปเติมที่ทันแล้วมันเนี่ย
เขาก็ให้เพื่อนได้เล่นน้อยเดี๋ยวไปแย่งซีนเขาอีก
ใช่อย่างตัวในบ้านจะเจ็บหนักตัวในบ้านแต่ร้องโอดโอยเลยมันวิ่งยากนะเพราะมันเจ็บมากเลย
นี่ไงกูบอกแล้วแผน เป็นไงอ่ะ เพราะทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณ
มึงพูดเหี้ยอะไร เพื่อนจะยิง
เงียบก่อนเงียบก่อน ตายหนึ่งตายอีกหนึ่ง
สวยสวยสวยพอผมมาถึงสนามรบผมก็ไปขอปืนจากเพื่อนแล้วก็วิ่งเช็คไอ้ตัวพุ่มที่คุณเจยิงตอนแรกไปเลยฮะเพราะเท่าที่ดูจากระยะไกลมันยังไม่ตายผมเลยต้องมาสะสางงานให้มันเสร็จสิ้น
ผมดูไกลๆให้แล้วไม่มีใคร
เดี๋ยวผมเช็ครั้วไม้อันสุดท้ายตรงนู้นก่อนแล้วกันเดี๋ยววิ่งกลับ
ไอ้เหี้ยบ้านนี่เอาไงดีโยนทิ้งดีว่า
ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย
ไป
เออมันบอกเดี๋ยวผมไปด้วยดีกว่า
เฮ้ย รั้วตรงนั้นหรือเปล่าวะ ผมเห็นอะไรไม่รู้ไหวๆอยู่ข้างถนนน่ะ
อะไร แล้วไอ้ตัวในบ้านตายตรงไหนตายด้านนอกปะ
ตายในป่าพี่
ใครยิง
ผมยิง ผมว่าผมฆ่ามาแล้วผมว่าผมฆ่ามาแล้ว
พันมองยิงใครวะไม่เห็นใครเลย
ยิงไอ้ตรงรั้วไงไอ้ตรงรั้ว
ยังอยู่อ่ะ
เนี่ยดูตามลายผม มันน็อกไปแล้ว
ไม่เห็นนะ
ดูอยู่เนี่ย
เป็นกล่องเป็นกล่องเป็นกล่องแล้วเป็นกล่องแล้วข้างหน้าขวาเลย
โอเค
ไอ้เหี้ยมึงวิ่งไปแอบตรงนู้นเลยเหรอวะ
ตายไหนวะ
กลายเป็นกล่องแล้วกลายเป็นกล่องแล้วไอ้เหี้ยกูหาไอ้ เกือบวิ่งผ่านตัวมันแบบชิวๆไปแล้วฮะดีนะที่ผมไหวๆตัวทัน
ไอ้ก็มองไม่เห็นคน
ตายไหนวะ
แล้วแบบวิ่งมาเช็คก่อนเพราะถ้ามันไม่มีศพมันโดนยิงมันก็ต้องอยู่แถวนี้แหละมันจะไปไหนได้วะโชคดีที่ผมไหวตัวแล้วก็วิ่งมาเช็ค
ตายอยู่ทางไหน
พันมองมีกล่องศพมาเหรอ
ทันนะไม่งั้นล่วงขี้จากนั้นผมก็ไปเก็บศพเพื่อนที่ผมยิงไปแล้วก็ศพตัวเองคนเท่าที่ขนได้แล้วก็ไปกันต่อฮะและพวกเราก็ตัดสินใจกันว่าจะไปที่ VMC ต่อไปฟาร์มระเบิดอีกสักหน่อยแล้วค่อยกลับบ้านแต่ก็อย่างที่รู้กันฮะฟาร์มระเบิดเป็นแค่ข้ออ้างความจริงแล้วคือไปหาคนยิงต่อนั่นเองแม่งกระหายมาจากไหนไว้พวกนี้เนี่ย
มันดีเลยอ่ะ
เฮ้ยใครยิง
เฮ้ยอะไร
พี่โดน
เพื่อนโดน
ผมโดนผมตาย
เอ้า
เอ้าโป
โป
อยู่ไหนอะ
แน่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 
ผมก็ตาย
หน้าโรงนอน
หน้าโรงนอน
ผมถึงแล้ว
อยู่ไหนมันจะออกไหมจะออกไหม
อ๋อหลังนั้นเหรอวะ
พี่ไปดูหน้าต่างนะ
ไม่พี่ดอทล็อกไว้เดี๋ยวผมปาระเบิดได้
ตายแล้วมั้ง
โอเค
ออกไหมเออตายแล้วตายแล้ว
สวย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  มา7กับ3ฮะกว่าโอ้โหเฮ้ยของแม่งไม่คุ้มเลยสัตว์แตกเป็นขี้ความห้าวเป็นเหตุฮะกลับบ้านไปนั่งหงอยกันต่อไอ้เหี้ยฝันร้ายแน่นอนแต่ละตัวเนี่ยดูทรงละขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม DayZ episode นี้หวังว่าจะถูกใจกันนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับ episode นี้ลาไปดีสวัสดีครับผม fuck you baby fuck yeah